เอา
น้ำท่วมด้วยนะอยู่หน้าบ้านน่ะน้ำท่วมด้วย
ใช่
ตอนพารวยขับผ่านก็ไปที่ดินแดงเต็ม
รอบหลังเรือต้องลงแล้วนะ เผื่อน้ำท่วม
ขนาดไฟฝนยังตกไม่เยอะนะเนี่ยถ้าฝนตกเยอะปุ๊บท่วมเข้าไปในบ้านแน่นอน
เอารอบนั้นยังท่วมแล้วอ่ะ แล้วน้ำขึ้นมาฝั่งทางนู้นอ่ะเห็นน้ำพิถ่ายให้ดู
เนี่ยแบบนี้ไม่บอกนะว่าน้ำมันท่วมหรืออะไรแบบนี้
นี่ดูนะคะน้ำกำลังท่วม หน้า CNP เฮา เราต้องซื้อเรือเลยนะคะ
เรากำลังเป็นผู้ประสบภัยนะคะทุกคน
เบาๆ
เนี่ย ป้ายก็พังพัง
โอ้ยถึงแล้วอ้าวดับ เป็นไหมเนี่ยเป็นไหมเนี่ย ได้ไหมได้ไหม อ้าว เสียงดังมากเลยโอ้ย นั่นนะพี่ไงล่ะ
ทีรถมันไม่แรง
เป็นบาปผู้เฒ่าเอง
โทษทีรถมันไม่แรง
ทะเบียน
เหนื่อย
โอ้ยตายแล้ว
มาแล้วมาแล้ว โหเราอร่อยมากค่ะ
โอ้ยลงไม่ได้อ่ะ ประตูก็เปิดไม่ออก
ให้ความรุนแรง
โอ้ย
ที่หลังไม่ต้องเอาหนูไปด้วยก็ได้
นี่ค่ะนี่ค่ะ โทรศัพท์ค่ะ โอ้เหนื่อย จับโทรศัพท์แล้วจับรถ
ถึงบ้านแล้วนะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ อะไรให้หน่อย
เราก็พาทุกคนไปชมสวน CMP เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมี meeting เล็กๆนิดหน่อยนะครับพรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ
ครับ
เฮ้ยมันกินน้ำเลยว่ะ
ต้นคำหิวน้ำ
ไม่ไหวแล้ว จังหวะสุดท้ายจังหวะสุดท้าย หาทีเลยดิ